สวัสดีครับผมนะ
ห้อง
วันนี้อยู่กับผมนะ AoilNoTip ว่าวันนี้จะมาเล่นเกม
ห้อง
South Park The Stick of Truth กันนะครับผม ใช่ไหมปื้ม
ใช่ใช่ใช่
เย้ <laughs> ป่ะ
ไอ้เชี่ยผมคิดเท้าเป็นเมายาแน่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยโรเบิร์ตทีปูเนอร์ present a ปูเนอร์ picture content
Deep in the lands of Zaron, the humans of Kupa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked Drow Elves of Larnia.
มันจิ้มตูดกูด้วย
Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For a thousand years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his
ออย
อ่า
ออย
human followers.
ว่าแต่มันขี่ม้าจวนใช่ปะ
The Wizard King is so undeniably cool.
ใช่
เฮ้ย
The Drow Elf armies continue their attack. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth.
เออ กิ่งไม้
But the tides of war soon change as news of a new kid spreads throughout the land.
กิ่งไม้ สัจธรรม วอล
In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid before the Drow Elves can manipulate his mind and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick controls the universe.
South Park The Stick of Truth
กิ่งไม้สัจธรรม
และความรักอะไม่ใช่
เหี้ยเลย
เออ นี่แล้วกัน
เป็นคนดีๆนะเว้ย
เออ นี่แล้วกันโอเคไป เอา นี่ทรง emo ทรง emo
นะ ดีเหรอวะทำไมมึงเอาเด็กเกียร์มาเลยวะ
อ่า
อัน
ว่าแต่ปกช่องเป็นยังไงนะ เป็น
มึงต้องกลับไปดู
ผมสีดำใช่ไหมเอออย่างเงี้ย แล้วก็ชุด
ไม่สีขาวเหรอวะ
ดำนี่นี่ emo emo
ผมมึงสีขาวไม่ใช่เหรอผมมึงสีขาวเนอะ
เออว่าย เป็นเซนซี
ตามเหี้ย
นี่ แล้วก็เสื้อสีดำ อ่าฮะ ไม่มีเว้ย เออ อ่าฮะ ไม่มีหน้ากากให้กูเดี๋ยวเข้าไปหาใส่ในเกมเอา complete
อ๋อแต่อันนั่นคือตัวเหี้ยมัน
มันฝรั่งมั้ง
เซาปาร์ค
อ่าฮะ ขายบ้าน อ๋อแล้วเหมือนเราจะย้ายมาในเมืองนี้ใช่ไหม
ใช่เซาปาร์ค
Well, I think that's everything.
เอามึงอย่าลืมเก็บของข้างหลังนะเว้ยกูคิดว่ามันน่าจะเป็นของนะจากการที่กูคาดเดา
It's a new beginning for us. Things are finally going to be good.
Do you really think it will be better for him?
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing.
Sweetie, hun, you all dressed?
Hey, champ. How do you like your new room?
<laughs>
I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
นี่คือ Little Quiet เหรอวะ
He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
มั้ง
That's good, that's good he doesn't remember.
Uh, sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends?
Right, get outside and play, son. Like, like normal kids.
No more kid.
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark.
Yeah, we love you too.
The
เนี่ย
fuck อ่ะฮะ เอออ๋อ
กล่องอะไรวะน่ะ อ๋อ
storage
ที่เก็บของ
อะไรวะน่ะ
ประตูเอ้ยเอ้ยประตูสีเหลืองอะประตูสีเหลืองอะมันเป็นกอสีเหลืองอะเออลองเปิดดิเฮ้ยของของ
เนาะ เออว่ะ เงินเงินเงิน take all take all มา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 
ขโมยขโมย มีเหี้ยอะไรบ้างวะว่าแต่มึงต่อยตู้พระตู้ปลาพังไม่ได้หรอ
เออวะเนี่ยมันต่อยนะ
มึงโลปลา โอ้
โอ้ยตด
โอ้แม่มึงไงไอ้เหี้ย
ไปเปิดประตูเออวะ
ไอ้เหี้ยต้องตดไม่
อันนี้อะไรนี่ห้องห้องใครนี่ประตู
ไม่รู้ดิ
อะไรนะห้องน้ำอะไรนี่ What the what the fuck What the hell เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยอะไรเนี่ย คุย
อืม
อุ้ยเหี้ย
ได้อะไรมานี่
ทุเรศว่ะให้กูดูทำไมขี้ทักแค่
อี อันนี้อะไรดิอาบน้ำ
เอาแล้วเอาแล้วโอ้พ่อ
อ่ะไม่ต้องปิดหรอกน้ำอ่ะไม่ต้องเปลืองค่าไฟไม่ใช่บ้านกูเนี่ยเออวะเนี่ยเนี่ย
ไหนมึงต้องดูดิดู
ไปแล้วก็ไปกันเถอะเงาเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว Let's go let's go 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 แม่ฮะ
อุ้ย
That is enough,
อุ้ย
สีเหลือง
sweetie.
อุ้ยอุ้ย
You are this close to a timeout.
อืม อืมอืมอืม
No, no.
โอ้จะตีมันทำไม
แต่แต่มันจะไม่ตายใช่ไหม พี่
You are this close to a timeout.
ไม่ใช่มันจะไม่ตายหรอกแต่ภาคภาคโตเราเล่นไม่ใช่
โอเค เฮ้ยเงิน
มึงต้องโดให้หมดเลย
อ่าเดี๋ยวไหนอีกเอ้ยนี่ไง What the ไปเปิดประตู
เย็ดโยย
อืมโอ้นี่เหรออะไรเนี่ยอะไรวะ J อ๋อ quest ต้องไปหาเพื่อน
อ๋อแต่ตรงหิมะมึงตีได้ปะ
เออนี่ตีไม่ได้
ไม่ได้อะสงสัยมึงต้องหาอะไรสักอย่าง
โอเคไปไป
มาระบำพัดลมใส่มัน
ไปทางนี้ก็ได้ไปทางเอ้ยสีเหลืองเปิดได้แน่นอน
เก็บได้ไหม เฮ้ย
ขึ้นไปไปไป
ลองขึ้นดิ
อุ้ยกล่อง
ของฟรี มีเงิน
The fuck
หนึ่งจุดห้าดอลนี่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้อะประมาณ สี่ ไม่รู้ดิ ประมาณสามสิบสี่สิบบาท
เอาตุ๊กตาลงไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
I banished thee to the forest realm.
นี่อะไรเนี่ย
เออเฮียอะไรวะเนี่ย
Hey, no fair.
อ้าว
That's cheating. I'm gonna tell my mom.
อ้าว
เออแม่งมาบอกแม่แล้วใช่ไหม
จะฟ้องแม่ซะงั้น
I didn't realize he had a health potion. Uh, my name is Butters the Merciful. I'm a paladin.
butter แปลว่าเนย
I live right next door to you. We should be friends.
ได้
ใช่ปะ ใช่แหละ
อ๋อฮะ ให้เพื่อนมาเนี่ย
ในเพื่อนใหม่
What the fuck
Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. The wizard lives this way, in the greenhouse, over there.
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
Hey, where are you from?
เอ่อโฮ ชิปทูรัน
Where'd you live before moving here?
เปิดไม่ได้ด้วย
You like Colorado?
คูปาคีป
อะไรคือกูป้ากีวะอาณาจักรเหรอหรือเฮียอะไรสักอย่าง
เออนั่นดิ
All hail the Grand Wizard!
ทำไมมันแฟตจังวะ
So, you are the new kid. Your coming was foretold by Coldwell Banker. I am the Wizard King.
อ๋อ
But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom.
อาอาณาจักรซูเปอร์คีปใช่ไหมวะ
แล้วอะไรวะเนี่ย
ทีพีเฮียอะไรวะ
ทีพี
Oh, who's your new friend, Eric?
Don't talk to her. Don't talk to her. She's not part of the game. Don't talk to her. She's not part of the game. Don't talk to her. Don't talk to her. She's not part of the game.
มึงปาก
เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ของยังอ่ะเมื่อกี้
ยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้ไปเก็บไอ้เหี้ย
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
เดี๋ยวข้ามตึก
โอ้โหใหญ่มากไอ้สัสเอ้ย
Our weapon shop here is tended by Clyde, a level fourteen warrior.
ไอ้ทัก มาวะน่ะ เลเวลสิบสี่วอริเออร์
Here you can see our massive stables, overseen by the level nine ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes.
แรนเจอร์ อ่ะฮะ
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom.
โอ้โห
Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just seemed to be
ทำไมมันน่าเกลียดจังวะไอ้เหี้ย
ไม่แน่ใจ
อ่ะฮะคุยใช่ไหม
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger.
เอาทำไง ต่อวะ
I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
บอกชื่อเหรอ
เออ
ยังไงชื่อว่าอะไรเลยวะ
You entered Douchebag, is that correct?
อ๋อ ดูดแบ็ก
Are you sure
no
ใช่เหรอวะ
you want to keep... Very well, Douchebag.
โอ้
You will now choose a class.
โอ้ยเฮีย
Fighter, mage, thief,
ว่าแต่ดูดแบ็กแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเด็กใหม่มั้งอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมีอะไรให้กูเลือกบ้างเนี่ย
Jew, huh? You look sneaky.
ช้า เปล่า
A mage is like a wizard. A fighter has courage,
เอ่อ
จะเป็นเฮียอะไรอะ
honor, Jew, huh?
อันนี้ดีไหม เนี่ยเอาอันนี้
So I guess we'll never really be friends.
ก็ได้เท่ดี
แน่ใจว่าไม่เอาโจรเหรอ
ไม่อ่ะมัน
Welcome to the K K K Douchebag Bashir, who probably can also handle our finances.
โง่เค เค เค what the fuck
Hooray! Now please, go and visit the
ดูดิ
ฮูเล่
weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
อือฮึ Talk to the card man
Would you like to see my wares weird? Perhaps you would like to hear tips and rumors for two dollars?
ทิปแอนรูมอคืออะไรวะ
Don't waste your money on tips.
Would you like to see my wares, Berry Trap?
ขายของเหรอ
น่าจะใช่เฮ้ยซื้ออันนี้ซื้อ
เฮ้ยไม้เท้า
โอ้เฮีย
Ah, a lovely purchase.
แพงชิบหายเลยกด I เพื่อใส่ของอ๋อ มอดิอุ๊ย
มันคือเฮียวะน่ะ
modify เหรออือฮึ
Ah, you have procured a weapon. Nice. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused.
That ass
Go on, new kid, kick his ass.
The fuck
อืมตีตูด
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn.
<laughs>
That's lame. No, Clyde, it's like olden times. You have to wait your turn, like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy.
Don't be shy.
เฮียวะน่ะ
Blockable left click
เอามึงต้องเอาไม้เกาหลังมาตีมันนะเว้ย
แล้วก็กด left เมื่อมีแสง
Ah!
อ๋อ
Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can.
จัด ไปจัดไป อะไรวะอะไรเงี้ยตัวหนึ่งคลิกขวาเมื่อมีแสง
Oh!
อ๋อมันจะทำให้แรง ขึ้นโอเค
Oh, shit, dude, I think I see blood. Fucking nice, bro.
ตีตูด ไม่ให้ไอ้เฮีย
Exactly what you do to guys with armor like that.
เอาไม้เท้าตีตูดน่ะปึ้ม
ทอง
Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the balls. Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your balls.
Protect your ball
อ๋อ right click
ทุเรศอ่ะ
Prepare yourself. Suck it.
อ๋อ โอเค
Yes, that's what I'm talking about.
มันต้องปกป้องไข่ของมึงนะเว้ย
Dude, you're already way better than Clyde.
blocking damage
All right, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power
บี บี
ปูปี้
points, or P P for short.
<laughs>
<laughs> P P.
โอ่ง
If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde. Fucking asshole. I'm the king, and I say it's P P. Douchebag, use your Jew ability to make Clyde pay for insulting the king.
อะไรวะเนี่ย Mash A D and click to fire อ๋อ
เฮียอะไรวะน่ะ
Way to wipe that smile off your stupid face,
เฮียอะไรวะ
โยนถุงเท้า
douchebag. Now do it one more time.
เหม็นเน่า เตอะ
Finish him. What? I was going easy. Take this. Die. Ugh.
เฮ้ย
มึงต้อง protect your ball นะเว้ย
งั้นไปอีกทีก็ไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
อืมเข้าตัวเองเออแต่ก็ปาได้อยู่
Ah! Ah!
อืมอืมอ้าวไปงั้นเข้าไปเฮ้ยจุ
ตีมัน
อื
อื
ม
อ
เหี้ยร้องไห้เลยสัตว์
<laughs> Dude, that was awesome! You were all like, beam, and Clyde was all like, nah, nah. <laughs> Okay, okay.
แง่แง่
You prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you see the relic.
The fuck
ต้องเข้าไปข้างในเต็นท์นะเว้ย
งั้นเดี๋ยวมาต่อ part ต่อไปแล้วกันไปละบาย